ไม่มีพิธีรีตอง <coughs> วันนี้ก็เป็นวัน พุธที่ 11 พฤษภาคม 2565 เป็น ช่วงสัปดาห์ของการส่งเสริมพระพุทธศาสนา <coughs> เมื่อก่อนนี้ก็จะมีงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา ที่ท้องสนามหลวง มีกิจกรรม อะไรมากมาย มีการขายหนังสือ มีการบรรยายธรรม แล้วก็เวียนเทียนรอบ ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ตอนที่เราเป็นพระเราก็ไปเกือบทุกปี เพื่อไปดูกิจกรรมแล้วก็ไปหาหนังสืออ่าน <coughs> ไปนั่งฟังบรรยายบ้าง จะมี หลายคน ก็ ไปนั่งฟังบรรยาย แล้วก็มีวิทยากรมาร่วมบรรยายในมากมายหลายคนทั้งพระทั้งฆราวาส ที่ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มี บางเต็นท์ ก็มีการฝึกเจริญภาวนา <coughs> มีบางเต็นท์ก็ เดินจงกรมก็มีเหมือนกัน เพื่อ ให้คนที่ไปร่วมกิจกรรมได้ มีประสบการณ์และแปลกๆแต่ว่าถ้าเรื่องของการทำสมาธิ จะเจริญฌานหรืออะไรก็คงทำไม่ได้ก็แค่รู้วิธีการ บางเต็นท์ก็จะมีวิธีการเขาเรียกว่าศาสนพิธีการกราบที่ถูกต้องการกราบการไหว้ <coughs> เพราะว่าการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ควรจะมีจังหวะจะควรอย่างไร แล้วก็ <coughs> มีการ บอก ให้เกิดความเข้าใจ บรรยายให้เกิดความเข้าใจเลยทำนองนี้ เพราะสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าเจ้าคุณพุทธทาส จะไม่ได้ จัดสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เหมือนอย่างคนทั่วๆเหมือนอย่างชาวพุทธทั่วๆไป การจัด การแสดงธรรมประจำวันเสาร์ของเจ้าคุณพุทธทาสก็จะแสดง ภาควิสาขบูชาภาคมาฆบูชาภาคอาสาฬหบูชา ไปเรื่อยๆ จะมีคนไปฟังธรรม วันเสาร์ บ่ายๆ เราก็มีโอกาสได้ไปอยู่อาทิตย์สองอาทิตย์ เราก็มีโอกาสได้ฟัง นั่งที่ลานหินโค้งเพราะว่า พระจะนั่งข้างบน บนทราย ส่วนชาวบ้านก็จะนั่ง ต่ำลงไปอีกหน่อยหนึ่งแต่บนพื้นทรายเช่นเดียวกัน มีเสื่อมาปูแล้วก็นั่งวันเสาร์จะมีคนเยอะมาก เราก็มีโอกาสไป ก่อนที่ ท่านจะ ป่วย มีโอกาสได้ไปฟังเสียงสดๆบ้างเพราะว่าจะใช้ลำโพงแค่2ตัว ดังไปทั่วป่า ไม่ได้เป็นลำโพง ตู้ลำโพงหรือเป็นลำโพงฮอน2ตัว แล้วก็ต่อเข้าเครื่องบันทึกเสียง ในเครื่องบันทึกเสียงก็ไม่ใช่เป็นคาสเซ็ตแต่เป็นเครื่องบันทึกเสียง เป็นเทปม้วนใหญ่ๆ แล้วเขาก็จะมาตัด คือไม่ได้ตัดเอาเทปตัดเอาเสียงลงคาสเซ็ต เอาชั่วโมงหนึ่งก็จะเทปหนึ่งม้วนพอดี แต่ว่าในม้วนใหญ่ ก็อัดไปทีเดียว แต่ถ้าเป็นคาสเซ็ตก็จะต้อง มาตัดหน้า A หน้า B ในแต่ละภาคก็จะแสดงธรรมเป็นเรื่องเรื่องเป็นประเด็นประเด็น ปัจจุบันนี้คนที่ ทำเป็นพุทธบูชาโดยการบรรยาย คำสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะทำเป็นประเด็นประเด็นเพื่อที่จะ พูดให้เข้าประเด็นแล้วก็จะได้ไม่หลงประเด็น เพราะการพูดแต่ละครั้งแต่ละประเด็น ก็เป็นลักษณะที่เหมือนกับที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม แต่ธรรมะที่นำมาพูดนั้นไม่ใช่ธรรมะของผู้พูดแต่เป็นธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่นำมาอธิบายให้เข้ากับยุคสมัย คำว่ายุคสมัย <coughs> ก็เป็นเรื่องของภาษา ในการที่ใช้สื่อสารกัน ภาษาที่ใช้สื่อสารเพื่อให้เข้ากับยุคสมัย เพราะว่าในคนในยุคปัจจุบัน ก็จะเข้าใจภาษาที่เราใช้ในยุคปัจจุบันแต่ธรรมะยังคง อยู่เหมือนเดิมลักษณะเหมือนเดิมแต่ไม่มีภาษา ธรรมะ เป็นสภาพธรรมที่มีภาษา พอเป็นลักษณะนี้ก็จะมีคนไป ทุ่มเถียงไปถกเถียงธรรมะ ไม่มีภาษา แล้วจะสื่อสารกันได้อย่างไร ก็สื่อสารโดยสภาวะธรรม ในภาษาปัจจุบัน <coughs> จากการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการถูกต้องโผฏฐัพพะนึกคิดธรรมารมณ์ทั้งหลายเลย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของแค่ว่าเห็น เราเห็นอะไร ได้ยินเราได้ยินอะไร ได้กลิ่นเราได้กลิ่นอะไรลิ้มรสลิ้มรสอะไร ถูกต้องโผฏฐัพพะเย็นร้อนอ่อนแข็งเรา ถูกต้องอะไร มันก็เป็นสิ่งที่ <coughs> ต้องสื่อสารให้เกิดความเข้าใจให้ชัดเจน แต่จะชัดเจนอย่างไรหรือไม่มันขึ้นอยู่กับปัญญาของบุคคลที่ฟัง คนที่ไปนั่งฟังสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรม ก็จะมีหลายกลุ่ม กลุ่มที่มีปัญญากลุ่มที่มีปัญญาน้อยกลุ่มที่ไม่มีปัญญา กลุ่มที่ขาดปัญญาด้วยแล้วก็เป็นกลุ่มที่ไปจับผิดด้วยก็มี แต่สิ่งที่ <coughs> ไม่สามารถที่จะปกปิดได้ ก็คือเรื่องของความจริง ที่แท้จริง ความจริงที่แท้จริงจากการเห็นความจริงที่แท้จริงจากการได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสอะไรพวกนี้ก็เป็นความจริงที่แท้จริง ความจริงเหล่านั้น <coughs> ก็ไม่มีภาษา พอเวลาที่เข้าใจสภาพธรรมที่ถูกต้องและแท้จริงแล้ว ก็จะเป็นเหมือนกันหมดทุกคน <coughs> ไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจสภาวะธรรมที่ถูกต้องแท้จริงเท่าปลายเข็ม หรือเข้าใจสภาวะธรรมที่ถูกต้องแท้จริงเท่า เมล็ดงา หรือเท่าเมล็ดถั่วหรืออะไรก็แล้วแต่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงพระธรรม 45 พรรษา จนกระทั่งปรินิพพานในพระชนมายุ 80 ไม่มีเรื่องอะไรที่ นอกเหนือจาก กายและจิต หรือรูปและนาม ในบางคนก็ไปเข้าใจว่ารูปหมายถึงร่างกาย ยาววานาคืบกว้างศอก นามก็คือจิตเลยเข้าใจไปแค่นั้น มันก็เลยไม่ได้มีประโยชน์อะไร เพราะประโยชน์ที่ จะเกิดขึ้นกับรูปและนาม หรือจิตกับเจตสิกรูป เพราะว่าสิ่งที่ เกจิอาจารย์ทั้งหลาย ได้บอกได้สอนกันอยู่ในปัจจุบันก็คือให้ดูรูปดูนาม แค่รูปนามรูปนามรูปนาม รูปนั่งรูปยืนรูปเดินรูปนอนรูปก้าวไปรูปถอยกลับรูปยกไม้รูปยกมือ ก็ดูแค่รูปร่างกายเพียงอย่างเดียว แต่ไม่ได้มีความละเอียดลึกซึ้งเข้าใจโดยสภาวะธรรมที่เป็นรูป เสียงก็เป็นรูปกลิ่นก็เป็นรูป การถูกต้องโผฏฐัพพะเย็นร้อนอ่อนแข็งมันก็เป็นรูปที่มากระทบแล้วก็มีจิตไปรับรู้ เจ็บปวด จากการที่เดินไปเตะก้อนหิน มันก็เป็นรูปแล้วก็จิตก็รับรู้ความเจ็บปวดนั้น กินอะไรเข้าไป รู้สึกเปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรก็ตาม สิ่งเหล่านั้นก็เป็นรูป ถ้าจะดูให้ละเอียดจริงๆก็คือดูที่จิตว่าไปรับรู้อะไร แต่เราไม่ใช่เป็นเกจิอาจารย์ที่จะไปสอนแบบนั้น เราก็พูดแบบบ้านๆ แต่ ก็ อธิบายสภาพธรรมแบบบ้านๆที่เข้าใจ คือเข้าใจง่ายหรือเข้าใจยากมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา มันขึ้นอยู่กับคนที่ฟังแล้วจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจเท่านั้นเอง จะมีคนฟังมากมีคนฟังน้อยหรือไม่มีคนฟังเลยแล้วก็พูดให้ตัวเองฟัง เท่านั้น การพูดให้ตัวเองฟังนี่มันเป็นเรื่องดีเหมือน เราก็มานั่งเหมือนกับนั่งสมาธิเหมือนเมื่อก่อน เช้าขึ้นมาเราก็มานั่งพูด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  แต่เราก็ ดูสภาพธรรมของเราไปเรื่อยๆ เพราะการขัดเกลาจิตใจเนี่ยไม่ใช่ไปนั่งสมาธิอย่างเดียวไม่ใช่ไปเจริญภาวนาหรือไปนู่นนี่อะไรไปอย่างเดียวไปงุ้มงิ้มงุ้มงิ้มอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปเรื่องนั่งสวดมนต์ไม่ใช่ไป ฟังสวด เมื่อก่อนนี้เราชอบฟังสวด <coughs> ซื้อเทปคาถาชินบัญชร มา ใส่รถไว้แล้วเวลาขับรถไปไหนแล้วก็เปิดคัสเซ็ตฟัง <laughs> สวด บางทีเราอยากจะ เจริญ พาหุงมหากา <coughs> เราก็ไปหาเทป สวดพาหุงมหากามา วนไปวนมาฟังไปเรื่อยแล้วก็นับจบแล้วก็สวดตามไป พอเราสวดเองมันก็นึกไม่ได้มันก็ใช้วิธีการนำเอาเทปมาเป็นตัวนำสวด แต่เราก็ไม่ได้เข้าใจสภาพธรรมแค่เราเพลิดเพลินไปกับการฟังเหมือนการฟังเพลง เพลงบางเพลงเราก็ฟังแล้วก็รู้สึก ตื้นตันไปกับเพลงเหล่านั้น เพลงบางเพลงฟังแล้วเราก็ไม่รู้สึกอะไร <coughs> บทสวดทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน การที่คิดว่าบทสวดจะทำให้จิตใจเราเจริญขึ้นมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าแค่ฟังสวดอย่างเดียว แต่เราไม่เข้าใจสภาพธรรมที่ถูกต้องแท้จริง <coughs> เราก็ไม่สามารถที่จะ มีความเจริญทางจิตได้ ความเจริญทางจิตที่หมายถึงว่าความเข้าใจในสภาวะธรรมที่ถูกต้องแท้จริงเท่านั้นเอง สภาพธรรมที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปในขณะในขณะต่างๆมีบางคนก็นึกว่าคนที่ มีจิตใจฟุ้งซ่านควรจะไปนั่งสมาธิ พอไปนั่งเสร็จแล้วมันเงียบมันก็เลยยิ่งฟุ้งซ่านไปใหญ่ บางคนที่ย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำเป็นโรคซึมเศร้าเป็นอะไร พอเป็นโรคซึมเศร้าไปนั่งสมาธิมันก็ยิ่งซึมหนักเข้าไปใหญ่ ถ้าหากว่าไม่ได้ฟังเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเหล่านั้น <coughs> มันมาจากอะไร ถ้าไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งเหล่านั้นก็คือจุด ของการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไอ้การเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปจากการเห็นจากการได้ยิน จากการฟังสิ่งที่เราฟังมา พอฟังมาเสร็จแล้วมันก็ แสดงออกมาทางความรู้สึก <coughs> ภาษาบาลีเขาเรียกว่าเจตสิก เจตสิกเป็นตัว อารมณ์ของจิต ที่รับรู้ความรู้สึก แต่บางทีก็แยกกันไม่ออก เพราะว่าบางทีไอ้ความรู้สึกเหล่านั้นเราก็นึกว่าเป็นจิต เราจะเป็นความรู้สึกในทางที่ดีเป็นความรู้สึกในทางที่ไม่ดี มันก็เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเรียกว่าเป็นอารมณ์ อารมณ์เหล่านั้นมันก็เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ แต่เราไม่เห็นเพราะเราไป จำอารมณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ได้ฟังได้ยิน ในขณะที่ได้เห็น การที่เกิดอารมณ์ขึ้นมาในขณะนั้น สัญญาเจตสิกมันก็เกิดขึ้นก็จำเอาไว้มันก็อยู่ในจิตอีกเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วมันก็เป็น เกิดความคิดขึ้นมาใน จิตของเรา ก็เรียกว่าความคิดมันก็ปรุงแต่งอารมณ์อีกมันก็เป็น สังขารเจตสิก ปรุงไปเรื่อยปรุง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  ปรุง มันเป็นภาษาที่เขาแปลกันมาตั้งแต่สมัยก่อนโน้น ว่าสังขารแปลว่าการปรุงแต่ง แล้วสังขารในที่นี้ไม่ได้หมายถึงร่างกายเพราะร่างกายมันเป็นรูป ที่เป็น เรียกอะไร กุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตธรรมอัพยากตาธรรมา นั่นเป็นอัพยากตธรรมถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้สึกทางร่างกาย มีเห็นมีได้ยินอะไรเงี้ยแต่มันก็อยู่ในทางร่างกาย ก็เรียกว่าเป็นรูปเท่านั้น มันเป็นอัพยากตธรรม แต่ถ้าเราไม่เข้าไปยึดมัน ด้วยความคิดว่ามันเป็นตัวเราเป็นของเรา เป็นตัวเป็นตนของเรา เราก็แค่เป็นรูปอย่างเดียวเหมือนคนที่นอน เน่าเข้าโลงก็มีแต่รูปอยู่ ในธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟที่เป็นมหาภูต มหาภูตรูป รูปใหญ่อุปาทายรูปรูปอาศัย มหาภูตะก็คือดินน้ำไฟลม ส่วนรูปอาศัยก็คือเป็นจิตที่อาศัยรูปนั่นเอง เมื่อก่อนนี้เราก็เรียนตั้งแต่นักธรรมชั้นโทมหาภูตรูป อุปาทายรูป เราก็ไม่รู้ไม่เข้าใจสภาพธรรมที่เกิดขึ้นเราก็เข้าใจแค่เป็นรูปอาศัยแต่มันอาศัยอย่างไร เป็นอย่างไรเราก็ ไม่ได้เข้าใจ ในเรื่องของ ความเข้าใจในสภาพธรรมที่ถูกต้องที่คนเราทุกคน มีความทุกข์มีความทรมานใจ มีความเดือดร้อนใจไม่สมความปรารถนาและมันก็ทุกข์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  บางคนก็ร้องห่มร้องไห้จากความไม่สมความปรารถนามาเป็นระยะเวลา หลายต่อหลายชั่วโมงบางคนก็เป็นวัน นึกขึ้นมาก็ร้องไห้นึกขึ้นมาก็ร้องไห้ ร้องไห้ไปทั้งวันทั้งคืนเท่าที่จะร้องได้ มันเป็นเรื่องที่ เราก็ไม่ได้ไปว่าอะไรใครเพราะว่ามันเป็น สิ่งที่ทำให้เกิด ก็เรียกว่าเป็นอารมณ์แห่งความซึมเศร้า การแก้อารมณ์แห่งความซึมเศร้าก็ต้องแก้ด้วยปัญญาความเข้าใจสภาพธรรมที่ถูกต้อง แต่ถ้าไม่เข้าใจสภาพธรรมที่ถูกต้องแท้จริงมันก็ซึมมันก็เศร้า เพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้น จากอะไรเราปรุงแต่งไปอย่างเดียว ที่คำว่าสัญญาหรือปรุงแต่งเราปรุงแต่งทางจิตไม่ได้ปรุงแต่งทางร่างกาย ในการปรุงแต่งทางร่างกายเสริมนู่นเสริมนี่ มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จิตมันต้องการอยากจะให้ร่างกาย ที่คิดว่าเป็นของเรามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ให้มันสมบูรณ์ให้มันสวยให้มันงาม คนเราก็จึงต้องไปปรุงแต่งจากภายนอกเสียอีกด้วย แล้วก็คิดว่าการปรุงแต่งภายในก็คือเรื่องของการไป เจริญภาวนาทำสมาธิ <coughs> ดูจิตดูใจของตนเองถ้าไปดูจิตดูใจมันเป็นการปรุงแต่งไปอีก ไม่ได้หยุดหย่อน ความหยุดในการปรุงแต่งได้มันเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันแต่ทำไม่ได้ง่ายๆเพราะว่า ถ้าหากว่ามีคนทำปุ๊บมันก็เป็นเรา พอเป็นเราเสร็จเราก็ต้องการอยากจะได้ เหมือนเราต้องการให้หน้าขาว <coughs> ต้องการให้ผิวสวย ต้องการความงดงามทางร่างกาย ต้องการไอ้นู่นต้องการไอ้นี่พอเวลาร่างกายมันเสื่อมโทรมลงก็เกิดความทรมาน เกิดความทุกข์ใจ ที่ร่างกายมันทรุดโทรมลง หนังเหี่ยวลงไป ผมงอกผมร่วง <coughs> มันก็เป็นความทรมานใจ ไปเรื่อยๆ งั้นหากว่าเรา บางคน เวลาที่ร่างกายเสื่อมโทรมบางคนก็ทรมานทุกข์ใจทุกข์ไปเรื่อยทุกข์สารพัดทุกข์ <coughs> ร่างกายเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆก็ทุกข์อีก ความทุกข์ มันมีสารพัดอย่าง สารพัดอย่างในที่นี้ก็ไม่ได้นอกเหนือไปจาก ร่างกายของเรานั่นเองที่มันเชื่อมต่อกับโลกภายนอก เกิดจากอายตนะทั้งหลาย ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เท่านั้นเอง ในการที่เราจะทำการส่งเสริมพระพุทธศาสนาได้ก็คือส่งเสริมให้คนเข้าใจในสภาพธรรมที่ถูกต้องแท้จริง เมื่อเข้าใจให้ถูกต้องแท้จริงแล้ว ชีวิตของคนก็จะทำงานทำหน้าที่ไป ด้วยความเข้าใจ ว่าสิ่งนี้ควรจะทำสิ่งนั้นควรจะทำสิ่งโน้นควรจะทำแม้แต่เรื่องของการที่จะทำให้เกิดความผาสุกในบ้านเรือนในครอบครัวมันก็เป็นหน้าที่เป็นเรื่องที่ต้องทำแล้วก็ทำไปโดยที่ไม่ต้องไปทรมานใจ บางคนก็ทรมานใจลูกก็ไม่ได้ยังใจ ผัวก็ไม่ได้ยังใจเมียก็ไม่ได้ดังใจคนนู้นก็ ไม่ได้ดังใจไปหมดเลย จนทำให้เกิดความ สภาวะแห่งความเครียดไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดี เพราะเราทำหน้าที่ด้วยความยึดว่าต้องได้อย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้น <coughs> ตอนนี้เราเพาะมะพร้าวอยู่หลายสิบเป็นพันพันลูก เกือบจะได้หมื่นลูก น่าจะไม่ถึงหมื่น เพราะมีลูกที่เสียไปเยอะ <coughs> หน้าที่ของเราคือปาดหัวมัน แล้วก็นำมาไปเรียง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 แล้วรดน้ำ เราจะเร่งให้มันงอก ปาดเสร็จวางปั๊บให้มันงอกมันก็ไม่ได้ หน้าที่งอกก็เป็นหน้าที่ของมัน หน้าที่เพาะเป็นหน้าที่เราหน้าที่รดน้ำก็เป็นหน้าที่เรา เราไม่สามารถจะเร่งวันเร่งคืนอะไรให้มันเร่งเวลาแห่งการงอกของมันได้มันก็งอกไปตาม สภาพของมัน แม้บางทีเนี่ยเรา มวลมนุษยชาติทั้งหลาย มีความรู้สึกว่าต้องการอยากให้มันเป็นอย่างนั้นต้องการอยากให้เป็นอย่างนี้ปลูกต้นไม้แล้วต้องการจะให้งามออกดอกออกผล เราก็ต้องนำอาหารมาใส่ให้มันกิน พอมันกินเสร็จแล้วมันก็แข็งแรงเจริญเติบโต <coughs> ออกดอกออกผลให้เรา เราก็นำมาไปขายเอาสตังค์มาซื้อข้าวซื้อปลาอะไรกิน ก็วนเวียนกันไปลักษณะนั้น วันนี้เราก็พูดมาเยอะ ไม่ใช่ขี้เกียจพูด <coughs> เพราะว่ามันมีภารกิจอะไรต่ออะไรที่ต้องทำไปเรื่อยเปื่อยเฉยช่ำ บุญกุศลที่เกิดขึ้น <coughs> จากการพูดจาก็ขออุทิศให้กับ บุพการี พ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพชนทั้งหลาย บรรพบุรุษที่ดูแลรักษาประเทศชาติพระพุทธศาสนามาก็ร่วมกันอนุโมทนา ขออุทิศบุญกุศลให้กับเทวดาทั้งหลายตั้งแต่ภูมิเทวารุกขเทวาอากาศเทวาเทวดาทุกชั้นฟ้า ร่วมกันอนุโมทนาเทวดาผู้มีสัมมาทิฏฐิก็ช่วยกันจรรโลงรักษาพระธรรมคำสอน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์แห่งมวลมนุษยชาติหรือเวไนยสัตว์ต่อไป จนกว่าจะสิ้นพุทธันดร ขออุทิศบุญกุศลให้กับสัตว์นรกเปรตอสุรกายแล้วก็สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ร่วมกันอนุโมทนาเพื่อจะได้พ้นจากทุกขติภูมิในเร็ววัน บุคคลผู้มีปัญญามีความสามารถ <coughs> ศึกษาเรียนรู้คำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ร่วมกันเผยแพร่คำสอนพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์ แก่มวลมนุษยชาติหรือเวไนยสัตว์จนกว่าจะสิ้นพุทธันดร